รับมีดแล้ว
ใช่ครับ
รับมีดเป็นก็ไม่กลัวเมียแล้วที
ตรงนี้ทัดหนึ่งไปตรงนี้ทัดหนึ่งนะว่าแล้วว่าแล้วอุ่นสนใจแน่ๆไม้อยู่ไหนนะเนี่ยนิดนิดนิดปุ๊บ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 
ใช่ข้าวนุ่มเคยมีเมียอีสานยังไงเนี่ย
ต้องอย่างนี้ก่อน ว้าว สวัสดีครับผมยุ่นนะครับวันนี้นะครับผมจะทำหมูแดดเดียวนะครับแต่ว่ามีปัญหาอันนึงเด็ด ยังไม่ดีเท่าไหร่วันนี้เช้าก็ยังแดดดีนะครับทุกคนแต่ว่าไม่รู้เป็นอะไรนะครับอากาศก็ไม่ช่วยผมเลยนี่เห็นไหมครับทุกคนแดดไม่แรงเลยมืดมืดไหมครับอันนี้ก็ยังเช้าอยู่นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรถ้าเด็ดไม่ดีใช่ไหมครับต้องใส่เตาอบแต่ว่าถ้าใส่เตาอบคือไม่ใช่หมูแดดเดียวก็เหมือนหมูเตาอบเดียวใช่ไหมครับเฮ้ย เห็นไหมได้ยินเสียงลมไหมครับเดี๋ยวผมไปหั่นหมูก่อนดีกว่านะครับวันนี้ผมก็ขอเด็ดออกมาจริงๆวันนี้เตรียมของเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือหมูสะโพกนะครับตอนแรกผมไม่รู้นะครับหมูแดดเดียวใช้หมูแบบไหนแต่เมื่อวานคุณป้าแนะนำให้ว่าสะโพกหมูก็เลยผมซื้อสะโพกหมูมาหมูแดดเดียวต้องกินกับข้าวเหนียวอันนี้คือแม่เตรียมให้แล้วเห็นไหมครับมีใบเตยด้วยจริงๆที่เกาหลีก็อาหารเหมือนเหมือนกันกับหมูแดดเดียวนะครับคือเรียกว่ายุกโพยุกโพคือแบบใช้เนื้อหั่นแบบเบนๆแล้วก็ตักเตะแต่ว่ามันไม่เหมือนคือไม่ทอดนะครับทำให้แห้งๆแล้วก็กินนะครับกินแบบเล่นๆเพราะว่าสมัยก่อนอ่ะมันไม่มีตู้เย็นไม่มีอะไรใช่ไหมครับทำให้แห้งแล้วก็เก็บไว้กินนานๆอะไรอย่างนี้นะครับ
หั่นได้แล้วเดี๋ยวแดดหมด
โอเคทุกคนเริ่มจะเด็ดมาแล้วเด็ดเริ่มจะมาแล้วพี่จุกขอบคุณมากนะครับช่วยผม
เอามีดอันนี้ไหม
ไม่ครับผมก็นี่นี่แล้ววันนี้เช้า
รับมีดแล้ว
ใช่ครับ
รับมีดเป็นก็ไม่กลัวเมียแล้วที
<laughs> เรายังสู้กับส้มไม่ได้
ทำเยอะไหมคะวันนี้
อันนี้ทำเยอะดีกว่าไหมจะได้เก็บเก็บไว้กินนานๆ
นี่กี่โลเนี่ยประมาณสองโล
ประมาณสองโลนะครับประมาณนี้ได้ไหมเขาคิดว่าได้นะ
ได้จ้ะ
เคยกินหมูแดดเดียวก็ประชินประมาณนี้
ใหญ่กว่านี้นิดนึงเพราะว่าเวลาตากตากเสร็จแล้วมันจะหด
อ๋อให้แบบน้อยลงใช่ไหมครับ
ซื้ออะไรซื้อทีโอ้โห มือใหญ่กินข้าวเหนียวทีครึ่งโลซื้อข้าวเหนียวกระสอบมาห้ากิโล เมื่อไหร่จะกินหมด
โอ้แมคโครไม่มีถุงเล็ก
โถร้านคุณลุงก็มี
ตากแดดกี่นาทีคะ
ถ้าเด็ดดีอ่ะมันไม่ถึงสองชั่วโมงก็พอแล้ว
แล้วกลับมาแล้วเนื้อหายทำไงอะ
ก็เขาก็กำลังคิดอยู่อ่ะให้หมาเข้ากล้องก่อนดีไหมหรือว่ายังไงหรือว่าว่างอยู่ในองก็ได้หมากินไม่ได้
เนาะ
ข้างบนองไง
เนาะ
เนี่ย
เออใช่เมื่อวานเราซื้อมาแบบนี้นะครับ <laughs> อันนี้มันคนที่ขายของหรือเปล่าเคนอย่างนี้ใช่ไหมครับก็เอามาแต่ไม่เป็นไรเคนอย่างนี้ใช้ได้ตลอดเขาก็รีบรีบหั่นรีบหมักดีกว่านะกลัวว่าเด็ดหมด
จ้ะ เดี๋ยวมันจะเที่ยงแล้วค่ะ
จริงๆวันนี้ผมจะทำตอนเที่ยงเพราะว่าปกติเด็ดเร่งที่สุดคือสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงใช่ไหมครับก็เลยผมก็มาประมาณนี้เวลาเนี้ยสิบเอ็ดโมงเช้า
เธอทำข้าวเหนียวเป็นเหรอ
ให้แม่ช่วย ข้าวเหนียวทำไม่เป็น
ไหนดูแผนหน่อยสิ
ปากหลัง
น้องๆเอากี่ถุงนะ
สองถุงค่ะ
สองถุงสองถุงยี่สิบบาท
ตุนยุนต้องตำกับพื้นยุนตำข้างบนไม่ได้เดี๋ยวเคาน์เตอร์พังนะ
ตำข้างนอกปะ
ตำนี่ไม่ได้
ขกหินโอ้โหสบายมากเลยอะ โอ้ยได้กินมากเลย
วันนี้แต่งตัวตลก
เธออันนี้แต่งแต่งตัวให้แบบโบราณนะเก่งๆถูกเก่งๆดีโอ้นี่เขาก็ใส่เสื้อแบบนี้เพราะอะไรรู้ป่ะต้องตากตากแดดต้องทอดต้องมักหมูมีงานเยอะ
ต้องให้แหลกแค่ไหนเนี่ย
น่าจะประมาณนี้พอนะคกกับนี่กำลังจะหักแล้ว
ดูสากดิ มันหักแล้วใครเอาเอานี่มาติดเนี่ย
แม่เธอแม่เล้งดีนะเพราะอะไรรู้ป่ะอันนี้หักได้ยังไง
โลน
แล้วก็ใส่เทปนี่สีดำ
ตำหล่น
น้อยไปหรือเปล่าคะ
ตำดูดูก่อน
เราต้องซื้อกินใช่ไหมรู้สึกว่าไม่ยากเท่าไหร่นะใช่ไหมครับแม่
ซื้อกินก็ง่าย
ต้องลองทำจะได้รู้ว่าทำยากแค่ไหน
คันทรีมาก
เธอเขาจะบอกให้นะทำอาหารใช่ไหมใช้วิธีโบราณอร่อยกว่านะ จะบอกให้แค่เหนื่อยกับใช้เวลาเยอะเท่านั้นจะมักนะครับทุกคน
จ้ะ จ้ะ
โอ้ยแค่นี้ก็น่ากินเนาะเธอคิดว่าพอไหมเขาคิดว่าพอนะ
พอจ้ะ
ทำไมสีสวย
แม่เรียนมา อร่อยด้วย
เฮ้ยเกลือทำไมไม่ลงอ่ะ
ลงเธอมองไม่เห็นเองเปล่า
จริงเหรอ
เออ
ต้องใส่ไข่ด้วย
ใช่เขาเรียกหมูสวรรค์เจ้า ออก
นี่รสดี
นิดเดียวพอ
โอเคปรุงรสเสร็จแล้ว
มื้อนี้แม่อยากกินแน่นอน
<laughs> เมนูประมาณนี้ก็แม่ชอบไงปกติแม่ชอบหมูอยู่แล้ว
ชอบชอบ ชอบ
อันนี้ไข่หันนะเนี่ย
แม่มา
โอ้โห
เก็บทิ้งไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตากนะจ๊ะให้มันเข้าเนื้อก่อนอันนี้มันทำให้นุ่ม
ครับทุกคนอันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับปีปลาประมาณกี่นาทีแล้วครับแม่
โมงก็ได้
ชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งมาเจอกันนะครับทุกคนเราให้มันมักก่อน หนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วนะครับ หอม หอมมากหอมแบบโอ้โหแบบอดทนไม่ไหวแล้วว่ะแต่บางชิ้นนะใครจะตัดนะเนี่ยบางชิ้นไม่สวยก็เยอะ เธอรู้ใช่ไหมจริงๆเขาไม่ชอบกินข้าวกับข้าวเหนียวเขาชอบกินกับข้าวเยอะ
วันนี้ข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะ
เออวันนี้ต้องกินต้องมีข้าวเหนียวจริงๆอ่ะทำสองกิโลใช่ไหมเก็บไว้ตู้เย็นก็ได้นะตอนเธอหิวกลางคืนใช่ปะมาทอดกินก็ได้จะได้เธอก็ไม่เรียกเขามาด้วยไง
เขาทอดไม่เป็นเลย
เธอ
วางให้ดีแล้วกันนะเฝ้าด้วยก็นั่งดูมั่ง
โอ้โหนั่งดูสองชั่วโมงเลยเหรอครับ
ไม่ใช่ก็มองนอกหน้าต่างไง
ไม่มีคนจะเฉยหรอครับปกติที่เกาหลีปวกเข้าใช่ไหมก็มีคนจะเฉยนะ
คนจะเฉย
เออทำหน้ามันน่ากลัวด้วยปกติตักเตดอะแมงวันเยอะหรือเปล่าเขาห่วงเนาะ
แมงวันมันจะกลัวแดดเปล่า
จริงเหรอน่าจะไม่นะ ถ้าแมงวันกลัวแดดประเทศไทยไม่มีแมงวันแล้ว
ห้ามเดินแล้วหกล้มนะ
เธอถ้าอย่างนั้นวันนี้เลิกกินแล้วโอเคจบแล้วไปตักเด็ดกันตรงนี้ถัดหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ถัดหนึ่งนะ เพราะว่าเด็ด จะเริ่มจะไปตรงนู้นใช่ไหมอย่างนี้แหละ
ตรงนี้แหละจ้ะ
รอให้แบบแห้งก่อนนะครับทุกๆสามสิบนาทีผมก็มาดู ว่าแล้วว่าแล้วอุ่นสนใจแน่ๆอุ่นหาวิธีไปกินหมูของเราแต่ว่าว่างอยู่บนองอ่ะไม่มีวิธีแล้วโอ้ยโอ้ยอันตรายอันตราย ไปเลย ไปเลยไม้อยู่ไหนนะเนี่ยยังไม่ไปใช่ไหม ยังไม่ไปใช่ไหมเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ ไม้อยู่ไหนนะเนี่ยไม้อยู่ไหนเนี่ย ไปเลย
รู้เหรอว่าทำยังไงอ่ะ
ก็ว่างอยู่ตรงนู้นข้างบนไงแต่จริงๆอันนี้คือแบบไม่ยากเท่าไหร่นะแต่เขาก็ไม่แน่ใจไงอันนี้ใช่ไหม
หาฝาหม้อเล็กๆสิ
ปิ๊บปุ๊บ น่าจะได้นะอันนี้พอดี
พอสิบห้านาทีนะยุนก็เอาไม้พายกลับมันแล้วก็ทำนี้ก็ได้
แล้วก็นึ่งอีก
อ่ะใช่
ต้องใส่น้ำเพิ่มไหมครับอยู่ตรงเข้า
พรมใช่ไหมได้ โอ้เก่งนี่ว่า
ให้แบบให้แบบนิดนิดนิดปุ๊บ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 
ใช่ข้าวนุ่มเคยมีเมียอีสานยังไงเนี่ย
ว้าว
เธอวางโยน เธอ
ต้องกลับกลับมาอย่างนี้จริงๆ ใช่ไหม
ค่ะ
พรมแล้วก็ข้าวเหนียววางอยู่ตรงนี้ใช่ไหมไปดูหมูกันว้าวสุดท้ายกินได้แล้ววันนี้ใช้เวลากี่ชั่วโมงนะเนี่ยเริ่มแต่เช้านะนี่ มันตึงตึงตึงแล้วอ่ะต้องใส่น้ำกว่านี้เปล่าแต่ว่าอันนี้คือแบบแห้งแล้วนะมันไม่เปียกเท่าไหร่นะเออน่าจะนี้ได้แล้วหลังจากชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมครับผมก็มากับอีกด้านหนึ่งตอนนี้ประมาณสองชั่วโมงกว่าใช่ไหมน่าจะได้แล้วถ้าไม่ได้ก็ต้องกินหิวมากท่านหนึ่งก็ว่างอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับทุกคน
ตากไว้ก่อน
เออตักไว้ก่อนวันนี้ถ้ากินท่านหนึ่งก็พอเนาะถ้าไม่พอก็เอาเอาโทษอีกท่านหนึ่ง ถ้าเด็ดดีใช่ไหมครับทุกคนหั่นชิ้นนานาอย่างนี้ได้นะครับแต่ว่าวันนี้เด็ดไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันนี้เราผิดเนาะถ้าเราหั่นบางๆอ่ะน่าจะแห้งแห้งมากกว่านี้อีกวันนี้เขาก็ ไม่แน่ใจว่าเด็ดไม่ดีขนาดนั้นถ้าอร่อยก็ไม่เป็นไรเนาะได้หมดเนาะ
สักหน่อยมั้ย เออ
น่าจะชิ้นเล็กๆจะสุกแล้วนะ
เธอเขารู้นะชิ้นเล็กๆเธอพูดถึงอะไรอ่ะ
ต้องชิมดีจะได้รู้ว่าถ้าไม่ชิมก็รู้ได้ยังไงอ่ะชิ้นเล็กแค่เนี้ย
ต้องกินข้าวเหนียวเลยเหรอ
ว้าวว้าว
ถามว่าสุกไหมมันสุกแล้วแหละแต่ว่าอยากให้มันกรอบกว่านี้หน่อยใช่ไหม
ใช่จริงๆข้างในสุกแล้วโอ้โห วันนี้มีอุปกรณ์ครบเลยอ่ะโอ้โหแม่แม่บอกว่าไข่ขาว ข้างในใส่เต็มหรือเปล่าโอ้โห
น่ากินดิ
แม่อันนี้ก็กินสองคนได้
เออใช่ได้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 โอ้โหน่ากินมาก
ปิดก่อนนะ ว้า ว
ว้าว
ว้าววันนี้เยอะแค่ไหน มาเร็วๆสิจ้า
เธอแอบกินทำไมอ่ะ
ว้าวอร่อยอ่ะจริงๆอ่ะเธอเธอเธอทำไมเธอเธอเดินอยู่ใกล้กับเนี่ยหมูน้ำปลา
คน พริกป่น
โอ้น้ำจิ้มก็น่ากินเนาะ เธอถ้ากินพีตอนแรกต้องต้องกินอย่างนี้ก่อนข้าวเหนียวใช่ไหมต้องอย่างนี้ก่อน ต้องดูรสชาติน้ำน้ำจิ้มก่อนไง ว้าว
แค่ข้าวเหนียวก็อร่อยแล้ว
อืมแล้วก็ ว้าว
น้ำจิ้มดีไหม
ดีครับกินข้าวเหนียวกับน้ำจิ้มอย่างเดียวก็อร่อยเนาะ
อืม อร่อยเพราะอะไรรู้ไหมน้ำปลาร้า
อืมอาศัยใช่ไหมครับ
น้ำส้มไม่พูดอะไรเลย
ส้มตัวนี้ปากไม่ว่าง ว้าว ผมต้องทำอาหารไทยเยอะๆจะได้ <laughs> สามคนมากินพร้อมกัน
น้ำจิ้มถูกใจไหม
น้ำจิ้มถูกใจครับ วันนี้ทำน้ำจิ้มแล้วก็ดีใช่ไหมครับก็ไม่ทำน้ำจิ้มก็ไม่อร่อยเท่าไหร่
ที่แรกคิดว่าไม่ทำ
ผมก็เหมือนกัน ขี้เกียจทำอยากกินเร็วๆแต่ทำแล้วก็ดี
ช่วยกันใหญ่เลย
ผมก็ลองกินที่เดียวนะครับทุกคนข้าวเหนียวใช่ไหมครับข้างบนใส่
อร่อย ถ้าไม่มีน้ำจิ้มเนี่ยขาดอะไรเลย
ใช่แม่วันนี้ใช้ข้าวเหนียวหนึ่งกิโลหรือยังครับ
ครึ่ง
ครึ่งกิโลเห็นไหมห้ากิโลก็แป๊บเดียวกินนะผมก็หาเมนูที่กินกับข้าวเหนียวให้เยอะๆ <laughs> จะได้กินข้าวเหนียวเร็ว
ข้าวเหนียวมีอีกนะในกะละมัง
ๆโอ้ยของผมก็ยัง ไม่กินครึ่งหนึ่งเลย
เฮ้ยทำไม เว้ยเรากินเยอะกว่าเว้ยต้ม นิ่มดีนะ
นิ่มดี
ไม่เหนียวด้วย ถ้าตากแห้งมากก็นี่ก็แข็งแห้งเหนียว
ตอนแรกอ่ะเห็นคนไทยเข้าจิ้มตรงน้ำจิ้มมาผมก็ยังตกใจเลยนะไม่เคยเห็นมาก่อนนะ
ไม่เคยเห็นจิ้มอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับตอนแรกผมไม่เข้าใจแต่ตอนนี้เข้าใจแล้ว
กินข้าวเหนียวใช้ใช้ช้อนได้ไงอะ
ต้องใช้มือแหละถ้าเราไม่มีอะไรจะกินใช่ไหมครับมีข้าวเหนียวกับน้ำจิ้มอ่ะก็พอแล้วนะข้าวเหนียวกินข้าวได้แล้ว
พอแต่ไม่กิน
<laughs> มีอะไรกินเยอะ <laughs> ไม่มีใครกินแบบเนี้ย
อยู่ลองกินกันน้ำพริกตาแดงสิอร่อยอร่อย
ทุกคนอันนี้น้ำพริก
ตาแดง
ตาแดง ตาแดง
อร่อยถ้าตาเผ็ดถ้าต้นตาแดงแต่ไม่เผ็ดมากหรอก
ตอม <laughs> อร่อยถึงตาแดง อืม
อร่อยไหม
น้ำพริกอันนี้ก็หอมนะครับ
อืม
หอมนะ
ข้าวต้มมันซื้อจากตลาดนัด
อืม
อร่อย
เดี๋ยวนี้เธอเริ่มกินอาหารไทยแล้วนะ
เริ่มกินอะไรอยากกินตั้งแต่สองสามปีที่แล้วแล้วแค่ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่ามันอาหารไทยมีอะไรบ้างแค่นั้นแหละ
คือตลาดไงแบบว่า จะได้กินด้วยสามคน
อืม
ดูเป็นคนดีเนาะ
จริงๆก็ไม่ดีเท่าไหร่
<laughs> เธอ
ดูเป็นดูเป็นแต่ไม่ใช่เป็นไม่ได้เป็น
เอาหมมีมอนไหมครับ <laughs> นอนครึ่งชั่วโมงดีไหมทุกคนนะครับวันนี้กินหมูแดดเดียวแบบเต็มที่นะครับวันนี้อร่อยนะครับอร่อยเพราะว่าหมูแดดเดียวยังไงก็อร่อยอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็น้ำจิ้มก็แซ่บข้าวเหนียวก็หอมก็เลยวันนี้ทุกอย่างโอเคโอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับอยากให้ผมทำอะไรหรือว่ามีไอเดียใหม่เขียนคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กับกดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ